แก้วตื่น
เพราะว่า ทำได้
เสียงก้นจากตัว นี่เสียงก้น ตัวนี้นอนเรียบร้อย ทุกคนกดได้ เจ็ดพันแปดร้อย แล้ว กดได้กดได้นะ ทุกคนผ้าห่มร้อยเก้าเก้าผ้าปูเก้าเก้าผ้าปูเก้าเก้า
แปดพันคนดูค่ะ แล้วเราไม่โชว์ไลน์ให้คนดู
ให้หมานอนก่อน
เอาเป็นว่า
แปด
กดกดเลยจบเดี๋ยวเราจะโชว์ให้
กดเลยราคา flash sale อยู่สิบห้านาทีทุกคนอย่าปลุกน้องน้องหลับอยู่
สินค้ามีแค่สามร้อยนะคะ ไปไหว้พระมาเหรอคะ
แปดพันห้าร้อยคนดูแล้วครับ ทุกคนทุกคนที่เข้ามาตอนนี้เราขายผ้าปูกับผ้าห่มที่ราคาดีมากๆนะกดได้เลยเป็นผ้าคอตตอนร้อยแล้วมีไซส์เดียวคือหกฟุตคือ king size เนาะ เอาไปใช้เถอะดีมาก
สลับกันปักนะคะทุกคนค่ะ ผ้าปูตะกร้าหนึ่งนะคะเอ้ยผ้านวมตะกร้าหนึ่งผ้าปูตะกร้าสองนะคะ ราคา flash sale อยู่ปลอกหมอนตะกร้าสาม แต่ก็อยากได้ปลอกหมอน
ขอบสูงเท่าไหร่คิว
ผ้าปูขอบสูงเท่าไหร่นะครับ
กดสั่งเพราะว่าหมานอนสบายเขาบอก
ผ้าปูขอบ สิบนิ้ว
ผ้าปูขอบสูงสิบนิ้วนะครับ
ใช่ ใครกดรอบที่แล้วอุ้ยจะเก้าพันคนดูแล้วต้องเราต้อง เราจะหมดโปรนะคะ
อย่าทำแก้วตื่น
นอนสบายมากรีวิวจริงโดยน้องชุดฟ้าเขาบอก แยกเขาบอกว่าแยกหูไม่ออกใครคนคะ
แน่นอนแล้ว
หนึ่งร้อยแม่ flash sale อีกกี่นาทีคะคุณพี่
อีกให้สิบนาทีมันจะหมดตอนประมาณสองทุ่มสิบห้า
สิบ กว่า
ใช่ กดได้เลยนะอย่างที่บอก ทุกคน ผ้าปูอย่างเดียวเก้าสิบเก้าบาทครับกดได้เลยปลอกหมอนเจ็ดสิบเก้าบาททั้งเซ็ตเพิ่งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กดได้เลยนะครับ
แล้วสามชั้น
เราปรับได้ไหมคิว เราปรับเลย ทุกคน ใครจะกดผ้าห่มนะครับ แปดพันห้าร้อย คนเนาะผ้าห่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจริงๆแล้วผ้าห่มดีมาก
ไลน์
พี่บอกว่าซื้อสองเซตเหลือหกสิบเจ็ดบาท
ปลอกหมอนสองเส้นเหลือหกสิบเจ็ด
ได้สี่อันเลย
อะไรนะ
บาท
ปอกหมอนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแต่ว่าซื้อสองเซตเหลือแค่หกสิบเจ็ดบาท
จริงปะเนี่ยปอกหมอนแล้วเหรอเอา เดี๋ยว
มาแล้วลูกเขามาแล้ว
ลายที่อยู่พกอยู่ชื่อว่าแบร์เฮาส์นะในตะกร้ากดได้
บุ๋มลูกเขามา ลูกเขาเข้ามา
กดก่อนไม่รู้แหละ
เลย ใช่เมื่อกี้เห็นแบบเลยนะคุณบอกว่า
เป็ด
คุณบอกว่าอันนี้สวย
เป็ดมาพ่อเร็วเป็ด
แบร์เฮาส์
เป็ด
ลายที่อยู่พกอยู่ชื่อว่าเก้าสิบเก้าบาทแล้วชอบสามารถกดได้เลยนะแม่
เป็ด ถ้าถ้าหนึ่งหมื่นคนดูขอผ้าห่มราคาพิเศษอีกได้ไหม
โคตร อ่าได้ถ้าหนึ่งหมื่นคนดูเดี๋ยวให้ราคาพิเศษกว่านี้อีก
คิวเสียงดังอ่ะ ให้น้องนอน
แม่คือ
ชีชอบไหม
อุ๊ย น่ารักมากเลย
แล้วที่นอนอ่ะ
ที่นอน
แม่เขาเหลืออีกสาม
ฮะ
แม่เขาเหลือสาม
จริงปะเนี่ย
ทำเสียงเบา
แบร์เฮาเหลือสามนะครับใครจะเอาลายแบร์เฮาเนาะ
แล้วว่าสต็อกน้อยมากนะคะราคาแบร์เขาหมด
เอาเอาหมดแล้วเหรอ
เติมได้ไหมเติมแบร์เฮาให้หน่อย
พี่เก่ง ไปเขาหมดแล้ว
ไม่ต้อง
อ่ะ
เติมก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเติมเติมแบร์เฮาให้อีกร้อยผืนนะใครจะกดกดได้เลยครับ
ถ้าเติมให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวหมดนะ
ตั้งให้หน่อย เก่ง
บาปมากเอาเป็ดออกไปก่อนได้ไหมเห็นแล้วหิวแซลมอน บาปมาก อ่ะแม่ถ้าหนึ่งหมื่นคนดูเดี๋ยวจะให้ราคาแบบ ถูกแบบไม่เคยให้ที่ไหนมาก่อน
คนนี้คนหลับอยู่
ใครดูอุ้ยหนึ่งหมื่นถึงแล้วเนี่ยเก้าจุดเก้าแล้ว
หนึ่งหมื่นคนดู
หา
คิ้วเสียงดัง
ยังยังยังเก้าจุดเก้าอยู่อ้าวเก้าจุดแปดหมดละหมด
มันหลับจริง
เขาบอกว่าเชื่อเลยค่ะว่าผ้าห่มกับผ้าปูสบายมากเพราะว่าน้องกรนดังมาก
ทุกคนทุกคน
แม่
flash flash sale อะเหลืออีกประมาณไม่ถึงสิบนาทีนะใครจะกดกดได้เลย
เอาไปชน หลับจริงมันไม่ได้โกหก
ทุกคนผ้าห่มเนื้อดีมากราคาร้อยเก้าเก้าแล้วตอนเนี้ย
รอแล้วเอาไม่ถึงหนึ่งหมื่นขาดร้อยหนึ่งเมื่อกี้ยังไงอ่ะ
ก็รอจนกว่าจะถึงแต่ราคานี้ก็ flash sale อยู่กดได้เลย
ก็ใช่ก็ถูกมาก
ถูกมากจริงๆ
หรือว่าตั้งตรงนู้นก็ได้ เออใช่
ทุกคนผ้าห่มกับผ้าผ้าปูเก้าเก้า
ผ้าปูเก้าเก้า
เราหาที่ไหนไม่ได้นะจริงๆครับ
ผ้าปูเก้าเก้ารอบที่แล้วกดไปสองคือดีมาก
เหลือสิบ
ไม่กดค่ะ
บุ๋มเป็ดมันมานอนที่ขาพีช
ดีจริงค่ะเติมหน่อยผ้าปูเอาผ้าปูหมดเหรอคะ
เป็ดมันนอนหนุนขาเขา
เดี๋ยวจะให้เติมให้นะผ้าปูเก้าเก้าผ้านวมร้อยเก้าเก้ากดได้เลยโคตรราคาดี
หนูเป็ดมันนอนหนุนขาเขา เห็นยังเห็นยัง
อ๋อลายหมดเยอะมากๆ
เป็ดไม่กล้าขึ้นมาใช่ไหมไม่เป็นไรนะ อยู่ตรงนั้นก็ได้
โชว์หน้าโชว์หน้ากล้องหน่อย พี่ผมโชว์หน้ากล้อง
เป็ดนอนหนุนขาเลย
โชว์หน้ากล้อง
มันมันอยากมาแต่ว่ามันไม่กล้ามา ทุกทุกคนอย่าเสียงดัง
สูงหน่อย
ใครใครจะกดนะผ้าห่มกับผ้าปูถูกมาก flash sale อยู่
ว่าเขากินไม่ได้
flash sale จริงๆจะกดอันนี้แต่ยังลุกไปไม่ได้
เอา
แต่อันนั้นก็
ตั้งนี่ไหมเอามา
เห็น
จริงหนูยังซื้อ
ตั้งนี่ไหม
อ่า
เลย
ตั้งหน้าไฟ
ได้ได้ ได้ได้ได้
พี่เก่ง
ลายใหม่ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ เอาจอตั้งตรงนี้ไม่เห็นในจอได้จอนั้นตั้งนี้
น้องขุดน้องขุด อุ้ยอุ้ยอย่า
เฮ้ย มีแคนดี้
อย่า
เป็นลายใหม่หมดเลยนะคะ
ถูกต้อง
ไม่ค่อยบาง
ทุกคน flash sale ได้ประมาณสองทุ่มสิบห้านะครับ
อุ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้ใหม่หวยนี่มาใหม่เหรอ
ทุกคน
อันนี้ชื่อลายอะไร
ชี
เงียบแล้ว
สร้างเรื่องแล้ว
อยาก
อีบ้า กระบะทรายก็มีอีบ้า
อยากได้ฉันนักใช่ไหม
มาอยู่ไหนพีทมาอยู่ไหน
อายลูกค้า อีบ้า
อยากได้ฉันนักใช่ไหม
อีบ้า
หนู
กระบะทรายก็มีอีบ้า
อยากให้ฉันอยู่นักใช่ไหม
ไปเลย
แก้ว แก้วตื่นเลย
แม่ไม่เปียกเปียกอันเดียวโอ๊ย
เว้ย เดี๋ยวส่งซักคืนให้นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะนอนต่อนอนต่อนอนต่อ ครับโต
สร้างเรื่องไม่หยุดเลย
แก้
จัด
ว
ลายอะไร
เลย
แก้วหลับอยู่แก้วตื่นแต่ยายไม่ตื่นว่ะ
นะ สี่นาทีสุดท้ายค่ะ
ยายไม่ตื่น
สั่งกระลอกเลย
ทุกคน ทุกคนผ้าปูเก้าสิบเก้าบาทอะ
ไม่ได้แล้วดูว่าดูทางเนี่ย
แสดงว่า เก็บเจ้าก็คงผืนนั้นแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้ในกล้องเห็นปะว่าฉี่
เห็นทางเนี้ย
เห็น
ในกล้องเห็นปะ
ทุกคนเห็นบ้าว่าฉี่อ่ะ
แล้วไม่ตอนหนูอุ้มมาฉี่มันแบบกระจุยกระจายไปลงกระจกด้วยใช่ปะ
ไม่ใช่
เช็ดจองเรียบร้อยเขาบอก
อ๋อนั่นเทปนั่นเทป
อันนี้นี่นี่
พี่จุ
อ่ะ
ง
จ๋านิดนึง
คิว คิว
ไม่ได้ต้องเอานี่เอาทิชชู่
เจอไม้ตายเลย
กระเจิงเลย
ไม่ใช่เอาทิชชู่ทิชชู่มาเพราะว่าเหม็นแมวฉี่
ไม่เป็นหรอวะ
ชูเปียกเหรอ
แมวไม่ได้
ไม่แต่ว่ามันฉี่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่พอใจ
ใช่
ใช่ไหมคะ
หรอ
ใช่
โกรธ
มันโกรธ
จริงปะเนี่ย
เขาเลยฉี่
ใช่
นี่ข้างหลังคิวข้างหลังคิว
ที่นอน เขาเลยฉี่ที่นอน
แต่เขาแต่เขาเดินมาเองนะหมายถึงว่าเดินมาตรงเนี้ย
ตอนให้ ไม่ตอนเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ขยับ
เขาแสดงว่าเขาเยี่ยวตรงนี้ก็บุญนะที่เขาเยี่ยวแค่นี้ เขาไม่มาเยี่ยวตรงนี้
ไม่เมื่อกี้มันหนุนเขาอยู่ เพราะไม่ได้ความรักจากเขามันก็เลยโกรธไม่
โกรธพ่อ
พี่คุ้มไป
รีรีวิวที่ดีใจรีวิวที่น่ารักมากค่ะ
หรือเขาโมโหที่พี่ยกให้คิวยกไปไว้
ทุกคน
จริง
ใช่
ผ้าห่มกับผ้าปูนะครับ
ตอนแรก
flash sale กำลังจะหมดนะใครจะกดกดได้เลยผ้าห่มเรามาแล้วนะ
เอาอะไรโชว์ที่
แม่อ่ะขออันนี้ก่อนลายใหม่
แล้ว
อัน
มาก
ลายที่เขาฉี่ใส่คือลายอะไรอ่ะ
นี้น่ารักมาก
อุ้ยอันนี้น่ารักมาก
ลายที่เขาสีใส่คือลายอะไรคือจะขายดี
เรดดี้ค่ะ
คะ
เรดดี้
เป็นเวดดี้เวดดี้นะคะ
เบสตี้
คุณซิ
ทุกคนขอตะกร้าฮอตเก้าเก้าเก้าหน่อยกดจ่ายเงินได้เลยนะครับจ่ายเงินได้เลยนะ
เราอยากให้